รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการสุขใจ ใกล้หมอนะครับรายการที่อยากให้คุณผู้ชมสุขภาพดีนะครับเพราะสุขภาพดีเริ่มต้นที่ใจสุขแล้วชีวิตก็สุขใจนะครับวันนี้ผมจะได้เศรษฐศิษย์ลิมสิเดชนะครับมีแขกรับเชิญสาวสวยหนึ่งคนรออยู่นะครับเป็นพี่สาวผมเองจะเป็นใครนั้นไปพบพร้อมๆกันเลยครับ พี่น้ำฝนสวัสดีครับ
เอ้ยสวัสดี เป็นยังไงบ้าง
โอเคครับพี่สบายดีพี่เป็นไงบ้างครับ
อืมเอาจริงๆแล้วโกหก
เอาจริงๆดิพี่เป็นไง
ก็ สบายดีอะนะ แต่ว่าไม่รู้อะพี่ว่าพี่เครียดไม่รู้ตัว
ทำไมอะพี่เกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้ว่าเรื่องงานหรือว่าเรื่องอะไรก็ไม่รู้รู้สึกว่าสมองมันไม่โล่งแล้วบางทีก็ปวดหัวไมเกรนอะไรก็ไม่รู้อะ
เออ เออ ตึงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ตึงก็เลยเนี่ยกินช็อกโกแลตไม่รู้ เห็นเขาบอกว่าช็อกโกแลตมันจะช่วยให้เราหายเครียดได้
อืม อ๋อ
พี่ก็เลยกิน จะหมดแก้วแล้วเนี่ยหลายแก้วแล้วนะวันเนี้ย
นั่นดิพี่แต่ว่าเดี๋ยวก่อน ที่ผมได้ยินมาเรื่องช็อกโกแลตเนี่ยนะพี่ได้ยินว่ามันทำให้หายเครียดใช่ไหมแต่ผมได้ยินว่ามันอาจจะทำให้ปวดหัวได้นะ
อืม อ้าว
เออ
สรุปมันไม่ได้ช่วย
อาจจะเป็นเพราะช็อกโกแลตหรือเปล่า
นั่นสิพี่ก็สงสัยอยู่ว่ากินมาตั้งนานแล้วมันไม่หายสักที
เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันที่โรงพยาบาลกรุงเทพใช่ไหมพี่เดี๋ยวผมพาพี่ไปหาคุณหมอดีกว่าแล้วไปหาคำตอบพร้อมๆกัน
อืม โอเคไป
นะ
อยากรู้เหมือนกันเปลืองตังค์กันไม่เอาไปละ
ไปเลยพี่ แล้ว ใช่แล้วก็ปล่อยมันทิ้งไว้ตรงนี้ไปกันดีกว่าพี่
เออ อะไรก็ไม่รู้
ปวดหัวมีหลายอย่างจริงๆแล้วเนี่ยมีประมาณ 400ชนิดไมเกรนเนี่ยส่วนใหญ่คือมันจะมีอยู่เดิมอยู่แล้วแหละก็นอกเหนือจากการกินยาก็คือฉีดโบท็อกซ์
มีหลายอย่างอืม